สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แบงค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่แบงค์ค่ะซื้อรถกับทางพี่นัทหญิงเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อแนะนำดีมากเลยครับเป็นกันเองมากครับ
เจอกันหรือพูดคุยช่องทางไหนเข้ามาคะพี่
อ่าเห็นทางเพจ Facebook ครับ
เพจ Facebook คุยกันนานไหมคะ
ใช่ครับ ก็ นานอยู่นะครับก็อาทิตย์สองอาทิตย์เดียวครับ
อาทิตย์สองอาทิตย์นี้ถือว่าเร็วนะคะพี่
ใช่ตอนแรกว่าจะรับเดือนช่วงมีนาแต่อยากไปหัดขับก่อนก็เลยนัดรับเลยช่วงสิ้นเดือน
ค่ะ กลายเป็นรถรถรับของขวัญปีใหม่ไปเลย
ใช่ครับ
ตัวรถวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่แบงค์
สวยถูกใจมากเลยครับ
ทำไมถึงเลือกใช้ฟอร์ดคะพี่
ก็ ห้องข้างในมันกว้างครับแล้วก็มีหลายเบาะ ขนคนได้เยอะครับ
คนได้เยอะ
ขนของก็ได้
<laughs> คนคนด้วยคนของด้วย
ใช่ที่บ้านมีญาติญาติเยอะครับ
แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะพี่
บรรยากาศดีมากเลยครับอาหารก็อร่อยนะครับ
อิ่มแล้วจ้า
ใช่ครับ
<laughs> เดินทางมาไกลไหมคะพี่
มาจากพัทยาครับ
มาจากพัทยา
ใช่ครับ
ก็ช่วงนี้ก็รถอาจจะยังไม่ติดเนาะ
ใช่ยังไม่ติดครับ
ขับขี่ปลอดภัยในตลอดปีใหม่นะคะพี่
ขอบคุณครับ
อยากให้ทางพี่แบงค์ค่ะ ฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูมกับทางพี่นัทนิดนึงค่ะ
ก็ก็แนะนำเป็นที่นี่นะครับเพราะว่าเออพนักงานแนะนำดีครับให้คำแนะนำปรึกษาได้ติดต่อเวลาไหนก็ตอบแชทตลอดครับ ยุ่งยุ่งงานอยู่ก็ทักทิ้งไว้ก็พี่เขาก็ตอบไปครับ ไม่ต้องมาคอยพะวงว่าเออจะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าแม้จะติดเวลางานนะครับ บางทีข้อความไว้พี่เขาก็ตอบได้กลับมารวดเร็วนะครับ
อืมเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง <laughs> เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
อันนี้นะ
อันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวฟอร์ดของเราค่ะยังไงก็ขอบคุณคุณแบงค์มากๆนะคะ
ครับ
ที่ไว้วางใจออกรถกับนัทครั้งนี้ค่ะ ขอให้คุณแบงค์นะคะเฮงเฮงรวยรวยขอให้รถคันนี้เป็นรถขนเงินขนทอง เดินทางขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ